วาจาใจของเรา ใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ต่อจากนี้ไป ให้ทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตาประนมมือขึ้น พร้อมๆกัน ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆ เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นแหละ และขอเรียนเชิญผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ของพวกเราคือ กัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา และกัลยาณมิตรวีรชัยแสงเกื้อกูลชัย นำกล่าวคำถวายผ้าป่าณ บัดนี้
วันนี้เป็นวันทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ของวัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆของวัดพระธรรมกาย ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ชาวโลกทั้งในและต่างประเทศ ข้าพเจ้าลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจกัน น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งบริวาร มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อบำรุงวัดพระธรรมกาย และเป็นการบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งท่านเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ที่ได้เมตตา ชี้แนะ หนทางสวรรค์และพระนิพพาน ทำให้สามารถดำเนินชีวิตได้ถูกต้องและปลอดภัย มีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ข้าพเจ้าพร้อมทั้งผู้มีบุญ ทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก มีมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทุ่มเทหัวใจสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ขอเรียนเชิญ ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ ได้พร้อมใจกัน กล่าวคำถวายผ้าป่า แด่คณะสงฆ์ ตามข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูระจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ผู้มีบุญทุกท่านพนมมือขึ้น และตั้งจิตอนุโมทนา ยอดกัลยาณมิตรผู้รักการสร้างบุญทุกท่านครับ พลานิสงส์แห่งการถวายทาน แด่ทักขิไณยบุคคล คือหมู่สงฆ์ผู้ทรงศีลนั้น ใครๆย่อมมิอาจคณานับปริมาณแห่งบุญเหล่านั้นได้ ผลบุญจะดลบันดาลสมบัติใหญ่ ทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ ให้บังเกิดแก่เจ้าของบุญไปตลอดกาลนาน ดังเรื่องราวการสร้างบารมีของชาวบ้านช่างทอหูกแห่งนครพาราณสี สมัยหนึ่ง ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้า 1,000 รูป เดินทางจากหิมวันตประเทศ มุ่งสู่ป่าชายแดนกรุงพาราณสี เพื่อจะเข้าจำพรรษา และได้ส่งตัวแทนพระปัจเจกพุทธเจ้า เข้าไปในพระราชวัง เพื่อบิณฑบาตเสนาสนะ สำหรับจำพรรษา จากพระเจ้ากรุงพาราณสี แต่ทว่าพระราชาทรงยุ่งอยู่กับการเตรียมงานวันแรกนาขวัญ จึงปฏิเสธบุญใหญ่อย่างไม่ใยดี ขณะนั้น ได้มีภรรยาของหัวหน้าช่าง จากหมู่บ้านทอหูก เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ด้วยดวงปัญญา มองเห็นบุญใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้า จึงเข้าไปกราบอาราธนา ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งพันรูป ไปจำพรรษาที่หมู่บ้านของตน แล้วนาง ก็นำข่าวบุญไปแจ้งแก่สามี และประกาศเชิญชวนลูกบ้านช่างทอหูกทั้งพันครอบครัว ให้ร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ ทุกคนต่างปรีดาปราโมทย์ร่วมแรงร่วมใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างเสนาสนะถวาย และคอยอุปถากดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งพันรูปโดยไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จนกระทั่งออกพรรษา ด้วยผลแห่งบุญนั้น ทำให้ชนทั้งหมด ไม่เคยพลัดไปสู่อบายภูมิเลย ได้เสวยมนุษย์สมบัติ และทิพยสมบัติอันประณีตเรื่อยมา ทั้งยังได้มาเกิดร่วมสร้างบารมีกันอีกหลายภพหลายชาติ แม้ในภพชาติสุดท้าย ชนเหล่านั้นก็ได้มาเกิดร่วมกัน ได้ออกบวชพร้อมเพรียงกัน และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมด โดยอดีตลูกบ้านช่างทอหูก ทั้งพันครัวเรือน ได้มาเกิดในตระกูลมหาอมาตย์ แห่งมหานครกุกกุตตวดี ภรรยาหัวหน้าช่างทอหูก ผู้เป็นต้นบุญในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระราชินีผู้ทรงสิริโฉมนามว่าพระนางอโนชา ส่วนหัวหน้าช่างผู้เป็นสามี ได้มาเป็นพระราชาผู้ครองนครนามว่า พระราชามหากัปปินะ ผู้เป็นเจ้าของวลีอันเป็นมงคลว่า ชีวิตสมณะนี้ช่างสุขจริงหนอสุขจริงหนอนั่นเอง
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
ชาวบ้านช่างทอหูก พร้อมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ร่วมสร้างบุญใหญ่ด้วยความปลื้มปิติ ผลแห่งบุญจึงยกระดับชีวิตให้สูงส่งขึ้นจนถึงภพชาติสุดท้าย พรั่งพร้อมทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ฉันใด แม้การทอดผ้าป่าถวายมหาทานแด่หมู่สงฆ์ น้อมบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ในครานี้ ย่อมก่อเกิดเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่าน เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ เลิศด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป ไม่มีวันอับจน เพราะมีดวงปัญญา ไม่ปล่อยโอกาสในการสร้างบุญใหญ่ ให้ล่วงเลยผ่านไป แล้วทุ่มเทสร้างบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง จึงได้รับผลแห่งบุญมิอาจกล่าวประมาณได้ ดุจดั่งการสร้างบุญของยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่พร้อมเพรียงกันสละทรัพย์อย่างเต็มกำลังศรัทธา ร่วมทอดผ้าป่า ถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ในครั้งนี้ ย่อมก่อเกิดเป็นพลานิสงส์อันไพศาล ส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่าน เข้าถึงฐานะอันเลิศ มีสมบัติอันเลิศบังเกิดขึ้น สุดจะนับจะประมาณได้ เฉกเช่นเดียวกัน
สาธุ
สาธุ สาธุ
ในลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยสิริ เป็นผู้นำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เรียนเชิญคณะท่านประธานใหญ่ น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ เรียนเชิญกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยสิริ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์กฤษดาจางใจมน กัลยาณมิตรทัศนีจางใจมน กัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา กัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร และขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ได้ประนมมือขึ้น เพื่อที่จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านประธานใหญ่ในการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์เรียนเชิญครับ สาธุ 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 สาธุ